ถ้ามันเริ่มรบกวนทั้งตัวเองแล้วก็คนอื่นเนี่ยค่ะก็อยากให้ลองปรึกษาพบแพทย์หรือจิตแพทย์หรือนักจิตวิทยาดูนะคะ
อืม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวกันก่อนเนาะ
ค่ะ
ค่ะวิภาวีวรวุฒิยาลักษณ์นะคะหรือว่าพี่กวางตามที่น้องๆที่สจลเรียกกันเนาะนักจิตวิทยาประจำคลินิกเวชกรรมสจลค่ะ
ค่ะก็พี่อีฟนะคะหรือพิชาพรสิทธิโชคค่ะจะเรียกว่าพี่อีฟก็ได้หรือจะเรียกว่านักจิตก็ได้ค่ะ
วันนี้หัวข้อที่เราจะมาคุยกันก็คือเรื่องโรคซึมเศร้าเนาะโรคซึมเศร้าเนี่ยอยู่คู่กับมนุษย์ของเรามาช้านานแล้วเนาะค่ะซึ่งความจริงแล้วเนี่ยก็มีคนที่ดูแลเรื่องนี้ในหลายๆสาขาอาชีพด้วยกันเนาะทั้งคุณหมอนักจิตวิทยาเองก็เป็นหนึ่งในนั้นงั้นวันนี้นักจิตวิทยาจะมาให้ความรู้เรื่องนี้กันก่อนแรกเลยเราต้องรู้ก่อนว่าสาเหตุของโรคซึมเศร้าเกิดจากอะไร
ค่ะก็โรคซึมเศร้านะคะจริงๆมีจากหลากหลายสาเหตุมากๆค่ะไม่ว่าจะทาง
อืม
biological นะคะพันธุกรรมเนาะความผิดปกติของสารสื่อประสาทในสมองนะคะ
อืม
หรือทาง psychological เองนะคะเรื่องทางด้านจิตใจเนาะ ฉะนั้นนะคะสำคัญมากๆเลยคือเราไม่ควรกล่าวโทษผู้ที่เป็นโรคซึมเศร้าค่ะ
ในเมื่อสาเหตุมันเยอะขนาดนี้ค่ะอาการแบบไหนถึงควรจะไปพบแพทย์หรือผู้เชี่ยวชาญหรือนักจิตวิทยาได้แล้วอ่ะ
เมื่อภาวะซึมเศร้าหรือความเครียดหรืออารมณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะมันส่งผลกระทบต่อการทำงานเนาะถ้ามันเริ่มรบกวนทั้งตัวเองแล้วก็คนอื่นเนี่ยค่ะก็อยากให้ลองปรึกษาพบแพทย์หรือจิตแพทย์หรือนักจิตวิทยาดูนะคะ
อืม ก็ง่ายๆพอมันเกิดเอฟเฟกต์ก็ไปเถอะไม่ต้องรอให้มันหนักหนาสาหัสเนาะเออเออ
ใช่ เพราะถ้ายิ่งปล่อยไว้นานนะคะหรือเป็นซึมเศร้าเรื้อรังเนี่ยมันจะรักษายากขึ้น
อืม ใช่
แล้วก็จะใช้เวลาในการรักษาที่นานขึ้นไปอีก
อืม ด้วยความที่โรงพยาบาลของเรามุ่งไปที่ดูแลเรื่องผู้สูงอายุเนาะก็อยากจะรู้ว่าถ้าคนในครอบครัวเนี่ยเป็นผู้สูงอายุแล้วก็มีอาการโรคซึมเศร้าเราควรจะดูแลยังไงยิ่งช่วงโควิดนี้ด้วย
อย่างแรกเลยนะคะก็คนในครอบครัวเนาะหรือบุคคลในครอบครัวเนี่ยค่ะควรทำความเข้าใจอาการของผู้ป่วยนะคะแล้วก็ปรับทัศนคติของลูกหลานนะคะในการดูแลนะคะทีนี้สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งค่ะที่จะตามมาก็คือเวลาที่เราดูแลผู้สูงอายุอะค่ะผู้ดูแลเองอาจจะมีภาวะ
อืม
burden หรือ burnout เกิดขึ้นได้นะคะในการดูแลเนาะเพราะว่าเขาต้องอยู่กับผู้สูงอายุที่เป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยตลอด
อืม
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยมันก็อาจจะทำให้เกิดความเหนื่อยล้าหรืออ่อนเพลียได้นะคะสิ่งสำคัญเลยคือนะคะผู้ดูแลเองอะค่ะอาจจะต้องดูแลร่างกายแล้วก็จิตใจของตัวเองก่อนนะคะ
อืม อืม ว่าง่ายๆก็คือ เข้มแข็งจากภายในของเราก่อนแล้วคนรอบข้างเราก็ไปดูแลได้ดีมากขึ้นเนาะ
ที่สำคัญเลยคือไม่ควรปล่อยให้ผู้สูงอายุอยู่คนเดียวเนาะค่ะ
อืม สำหรับช่วงสุดท้ายนี้ขอฝากไว้เรื่องโรคซึมเศร้าละกันเนาะในช่องทางการติดต่อนะคะทั้งคุณอีฟและกวางเองเนาะแล้วก็อยู่ที่คลินิกเวชกรรมสจลนะคะทั้งนักศึกษาแล้วก็บุคลากรเนาะรับดูแลหมดเลย
ค่ะ
ก็สามารถติดต่อได้เลยนะคะตามเบอร์หรือว่าเพจ Facebook ก็ได้นะสามารถติดต่อนัดจองคิวได้นะตอนนี้มีทั้งออนไลน์แล้วก็แบบเจอตัวนะคะ
ค่ะ
สรุปภาพรวมเนาะสำหรับกวางก็ฝากไว้เอาสั้นๆก็คืออยากให้ดูแลทั้งจิตใจตัวเองแล้วก็จิตใจผู้อื่นด้วยแต่ว่าเริ่มที่จิตใจตัวเองก่อนเนาะวันนี้ก็ขอบพระคุณแล้วก็ไว้เจอกันวันหลังค่ะสวัสดีค่ะ
ใช่ สวัสดีค่ะ